สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า หน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่อง Noiunruen ทุกช่องทางเด้อจ้า ขอเน้นว่าทุกช่องทางชื่อ Noiunruen และ NBF ครีมรักษาฝ้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า แล้วหน่อยกราบขอบคุณพี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ เอ๊ะ สวยงาม เมกะคุณย่า <laughs> ย่าแบบว่า มาซอยดีไซน์ มื้อนี้สิยำปลากระป๋อง พอดีป้าพาไปร้านหมู่พี่เขยจ้า บัดทีนี้เพิ่นมีปลากระป๋องขาย เพิ่นมีของไทยบางอย่าง แต่ว่าก็บ่ได้หลายเนาะจ้า ขาย บาดนี้หน่อยไปพ้อปลากระป๋อง หน่อยแกะซิมแล้วพี่น้อง รสชาติเดียวกับปลากระป๋องบ้านเราเลย หน่อยก็เลยนี่จ้า เฮ็ดเครื่องยำแบบนี้ มา บัดทีนี้ก็สิโรย โอ้ย เดี๋ยว ลืมบอก มีบักเขียบพร้อม ผลไม้บ้านเรา ดูสิ มีบักเขียบพร้อม นี่จ้ะ แล้วก็อันนี้สิเป็นบวดเผือกด้วยจ้ะ แต่ว่าเผือกอยู่นี่สิเป็นเผือกหัวน้อยๆ หน่อยก็เลยซื้ออันกะทิ กะทิก็เป็นกะทิบ้านเฮา กะทิลอยไทยบ้านเฮาจ้ะ แล้วก็มาบวดใส่น้ำตาล มาจ้ะ บัดทีนี้จะทำการยำแล้วนะจ๊ะ บ่มีหยังหลายเลยพี่น้อง หน่อยก็สิแบบ นี่ราดแบบนี้เลย หน่อยซอยหอมกับไอ้บักพริกไว้แล้ว หอม ออนเนียน แล้วก็พริกเรียบร้อย อุ้ย กระป๋องหนึ่งได้หลายอยู่เด้พี่น้อง นี่จ้ะ เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาบีบมะนาว มะนาวนะจ๊ะ แค่นี้ หน่อยบ่ได้ใส่อิหยังหลายเด้อจ้า หน่อยบีบบักนาว โอ้ย เปรี้ยวปากอะ <laughs> ผักก็สิมีสะระแหน่ มีแตง แล้วก็มีอันนี้จ้ะ พอดีอันลุงเพิ่นซื้อนี่มา ซื้อบักบวบ บักบวบเพิ่นสิหน่วยน้อยแบบนี้เด้อจ้า เพิ่นสิบ่หน่วยใหญ่ แล้วก็จะมีออนเนียน ออนเนียนก็แบบนี้ซอยใส่ แล้วก็จะมีไข่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าไข่หน่อยคลุกเข้าไปในนี้ เอ้ย หน่อยอันคั่ว เฮ็ดเป็นแบบคั่ว มา มากินแล้ว ข้าวนี่พี่น้อง ข้าวจะเป็นสองสีนะคะ เบิ่ง แต่ว่านี่ทับก็เลยบ่เห็นสองสี นี่จ้า เห็นบ่ ข้าวก็จะเป็นข้าวสองสีนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นน่ะ เสียดาย อันนี้ถมเบิดละ มา แซ่บ ข้าวเพิ่นก็สิผัดใส่เครื่องเทศ ผัดก็บ่มีหยังจ้ะ มีแต่เกลือ นี่จ้ะพี่น้อง ตักขึ้นมาแบบนี้เลย ตักขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วเราก็จะกินแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง สะระแหน่ก็หลาย อิหยังก็หลายพี่น้อง แต่ว่าผักเพิ่นมีบ่หลายชนิด แต่ว่ามีหลายนี่จ้า มายำปลากระป๋องกัน ที่หนึ่ง ชนะเลิศมาก <laughs> ก็แน่ๆ นี่ใหม่เลยจ้ะ เพราะว่าไอ้ทอดไข่ขึ้นมาแล้วก็เอามาปะเพิ่น <laughs> ยำปลากระป๋องนี่นะ คือแบบ กินเมื่อไหร่อร่อยเมื่อนั้น <laughs> ก็สิมีเสียงเลยนะจ๊ะ พี่น้องก็สิชินกันแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นเวลาที่แบบเมดเพิ่นเฮ็ดงานพอดีจ้ะ พี่น้องก็สิมีเสียงแหน่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ <laughs> ทุกอย่างก็จะเรียวๆนะเนี่ย <laughs> มาจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ๋า กินข้าวกับยำปลากระป๋อง แซ่บเกินคำบรรยายอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหม กินยามใดก็เกินคำบรรยายทุกเทื่อ <laughs> บักแตงสะระแหน่ผักชีลาวบักบวบ บักเขือม่วง หลายค่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็ อ๋อนี่อันจ้ากระหลาย มะเขือเทศด้วย <laughs> หอมแซ่บค่ะพี่น้องจ้า เห็นไหม ก็ไม่ธรรมดานะคะ อ่อนซ้อนบักแตงหลาย ก็เลยเอามา อยู่เฮือนเพิ่นสิบักแตงคือเขาเจ้าสิมีอันพืชที่เป็นหัวหลายกว่าเป็นใบเนาะจ้ะใบสิบ่ค่อยหลาย พืชใบก็จะมีสะระแหน่กับ <coughs> ผักชีละเอ้ยผักชีฝรั่งจ้ะ แซ่บมาก ลองเฮ็ดด้วยจ้ะพี่น้อง ง่ายๆ จะอร่อยมาก ออนเนียนก็หวานหวานจ้ะ หวานมาก บอกเลย หน่วยใหญ่ค่ะบักเขียบ บักเขียบบ้านเราหน่วยใหญ่ แซ่บขนาด ลืมกินบักบวบหน่อย รสชาติก็คือบ้านเฮาจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเพิ่นสิบ่กินต้มแบบนี้เพิ่นสิกินแบบ ทุกอย่างเลย เป็นหยังเพิ่นคือจังมีพืชหัวหลาย เพราะว่าเพิ่นเอามาซอยน้อยๆน้อยๆแล้วเพิ่นก็ต้มไปเปื่อยต้มไปเปื่อยแล้วก็บดเป็นซุปไปเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าสิบ่กินแบบนี้คือเฮา ที่สุดของที่สุดคือ สะระแหน่ <laughs> หอมแบบ หอมขึ้นดังอ่ะ ซื้อมาจากตลาดจ้ะ แต่ก็หอม กินข้าวแล้วพวกน้อยก็สิไปโรงงานจ้ะ น้อยก็สิไปนำมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งว่า ระหว่างทางกลับ สิได้แวะกินอีหยัง คืออยากกินปานิปุริพี่น้องจ๋า บ่ได้กินโดน คึดฮอดปานิปุริ <laughs> ไม่สามารถ move on จาก ปานิปุริได้ <laughs> คันแบบ คันเพลียๆ หลาย คันเมื่อยแล้วก็อยากกินจ้ะพี่น้องจ๋า กินแล้วมันแบบ มันชื่นใจ เพราะเป็น ปานิปุริ ปานิปุริ น้ำของเพิ่นคือสมุนไพร เป็นเนี่ยจ้ะ มีสะระแหน่ มีผักชีฝรั่งบ้านเฮา เพิ่นมาปั่นใส่กันจ้ะ แล้วก็พริกไทย เอ้ย พริกเขียวจ้ะ แล้วเพิ่นก็ปั่นใส่กัน ปั่นแล้วก็ใส่น้ำเปล่าธรรมดา แล้วก็ปรุงรสแล้วแต่ว่าเจ้าอยากกินเปรี้ยวก็ใส่บักนาว อยากกินก็สิมีรสเปรี้ยวบักนาว รสเค็มก็สิเป็นเกลือ รสหวานก็สิเป็นน้ำตาลแบบเนี้ยจ้ะพี่น้องจ้ะ เออฮะ เดี๋ยวนายยังสิพาชมบรรยากาศ ตอนขากลับ เด้อจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอกินข้าวกัน เด้อจ้ะเด้อ โอเคเด้อจ้า แซ่บ ไปเฮ็ดกินเด้อ เฮ็ดง่ายๆ เปิดปลากระป๋องโบ๊ะลงไปเลยจ้ะ บีบมะนาว จบ ไม่ต้องใส่หยังหลาย โอเคเด้อจ้า
กลับบ้านแล้วค่ะ ไปกลับบ้านแล้วค่ะ ได้เวลาเลิกงาน
พนักงานกำลังจะเลิกงานจ้ะ โอเคจ้า ไปกลับบ้านกัน
ไปจ้ะ กลับบ้าน
बोलो अपने पास है, बताओ जो कहता है।
กลับบ้านก่อน ข้างนอกก็จะโล่งๆ นี่เป็นโรงงาน กลับแล้ว ไปจ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นโซนโรงงานเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับบ้านกันค่ะ ไป โอเคจ้ะ เบิ่งว่าสิได้กินอีหยังอยู่เลาะข้างทาง <laughs> โอเคจ้า เย้ มาถึงจุดหมายแล้วจ้า ร้านปานิปุริ คุณสาบอกว่าเป็นร้านที่ขึ้นชื่อ มีของหวานเยอะมาก แล้วเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง คุณสาจัดการอยู่ นี่จ้ะ กับข้าว นี่จ้า นี่เลยปานิปุริ นี่ move on ไม่ได้จากปานิปุริ เราก็จะมากินนะคะ โอ้ มีผลไม้ มีอะไรด้วย นี่เป็นร้านใหญ่จ้า ร้านขนมหวานก็จะแบบเป็นจริงเป็นจังมาก นี่ต้องจ่ายเงินก่อนนี่จะพี่น้องจะสิได้กิน ต้องจ่ายเงินก่อน จะเอาเท่าไหร่ก็จ่ายเงิน นี่มีให้นั่งกินข้างในพร้อม โอ้ย คือเลิศอ่ะ โอเค นี่จ้า สะอาดสะอ้านนะจ๊ะ โอเค โอเค พร้อมกัน มาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินกัน นี่ใส่ถุงมือด้วย สะอาดมากเลย ใส่ลงน้ำ ใส่นี่ผักจ้ะ
ไม่ใช่
จะเป็นไหน ได้ ว่าอยากอาย ว่าอยากอาย ว้าว มาแล้ว อุ้ย มีแบบพิเศษพิเศษอะพี่น้อง ตักไปอย่างแล้ว กินไม่ทัน อันนี้จะเป็นเค็ม แบบเค็ม มีลูกค้ามา นี่วัดที่พวกหน่อยเคยมาจ้ะ โอเคจ้า สาธุ สาธุ สาธุค่ะ มีร้านขายนมด้วยนะพี่น้อง ตอนนี้พามากิน เสร็จจากปานิปุริ ตอนนี้ ค่ะ yes เสร็จจาก กินปานิปุริ ตอนนี้เรามาที่ร้าน เป็นร้านน้ำผลไม้ปั่นพี่น้อง แต่ว่าคนหลายขนาด เป็นร้านธรรมดาเด้อจ้ะ อันนี้เป็นร้านน้ำปั่นธรรมดานะคะ ร้านน้ำปั่นธรรมดาที่ไม่ธรรมดา คนแบบเยอะมากพี่น้อง นี่จ้ะ หลังจากกินปานิปุริแล้วก็พามาที่นี่เลย ร้านน้ำปั่นเจ้าประจำแต่อร่อยมาก คนเป็นแบบนี้เบิดมื้อจ้ะพี่น้อง เจ้าสิมาเวลาใดก็เป็นแบบนี้ ว่าแต่เปิดร้านแม่นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า จ้า โอเค ตอนนี้อยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะ นี่จ้ะ สวนสาธารณะเพิ่นใหญ่มาก เด็กน้อยก็สิพากันมาเล่นกัน อันนี้ก็จะมีแบบ อันนี้ก็จะเป็นวัดจ้ะ เป็นวัดเพิ่น ทุกวันจันทร์ตอนเช้าเพิ่นก็สิมีสวดนี่จ้ะ เพราะว่าทุกวันจันทร์ คุณสามีว่าอยู่ในอินเดียจ้ะ ทุกวันจันทร์มันถือว่าเป็นวันเกิดของพ่อของพระพิฆเนศจ้ะ เพิ่นสิบ่กินเนื้อสัตว์บ่อิหยังกันเลย แล้วเพิ่นก็ให้สวดมนต์ ถือว่าเป็นวันพระใหญ่ วันจันทร์ถือว่าเป็นวันพระใหญ่จ้ะ อยู่ในอินเดียจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวรอน้ำผลไม้เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดจ้ะ ว้า มาแล้วจ้ะ นี่จ้า น้ำสับปะรดปั่นจ้ะพี่น้อง อันนี้คือแบบอร่อยมาก แซ่บ มากินเกือบทุกมื้อจ้ะ บางทีก็มากับป้า ตรงเวรแบบฮ้อนๆ ก็พากันมา มา ได้ กว่าสิได้กิน น้ำมะพร้าวเพิ่นก็จะเป็นเนื้อมะพร้าว แล้วก็น้ำมะพร้าวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ รอนานนะจ๊ะกว่าจะได้กิน หอมดีขนาด โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวหน่อยขอลาไปกับคลิปนี้เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ่ฮู้ว่าสิได้พาไปไสบ่ ก็พ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณนะจ้าที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ